แต่ให้อองแซง
ไปไหน triple นะคะ triple สีเขียว lime green เหมือนกันนะคะหกก็เม็ด
แซงฟันเขียว
นะคะของมันถูกกว่า
ก็ไปเอาได้ไง แอร์ไม่ค่อย มาแล้ว ใช่ป่ะเก่ง
ใช่เมื่อกี้ลงเยอะไปไง
เอาขึ้นแล้วเนี่ย
ต้องขึ้นหน่อยป่ะ แล้วแต่เธอ
มันปรับดิ
นี่
อันนี้เป็นแดงแบบแดงสดนิดนึงอ่ะ
เย็นป่ะหรือว่าเย็นกลับไป
7.11 แดงสดนิดนึงสวยเลย อันนี้คือที่15นะคะขอบคุณค่ะนี่แดงนี่สวยไม่ค่อยเห็น ปกติเห็นแต่แดงกลับหรือไม่ก็แบบสะท้อนแสงต่อไปคิวที่16ค่ะ1เบี้ยนะคะ
เดี๋ยวเราทำนี้ก่อน
เออ
ใช่ไหม
คิวที่16
ใช่ไหม
ถ่ายรูป
ใช่ไหม
twin ค่ะ twin สีแคนเบอรี่
ใช่
แต่ไม่ลองดาวนะ
ค่ะ twin สีแคนเบอรี่นะคะน่ารักมาก twin สีแคนเบอรี่ค่ะ
ราคากี่บาทใช่ไหม
7.57 นะคะ 7.57 นะคะแล้วก็ 7.31 ค่ะราคาเริ่มต้นที่290 คือโทนสีสันแบบนี้นะคะคือโทนสีสันแบบนี้นะอันนี้คิวที่16ขอบคุณค่ะต่อไปนะคะจะเป็นคิวที่17นะคะ2 เบี้ย
เนียนข้นได้อะไร ทวินเยอะมากเขาบอก
ฮะ
ทวินเยอะมากเขาว่าอย่างนี้
จริงแสดงว่าคนหลังๆโดนแน่ เพราะว่าเรานับมาแบบให้มันเฉลี่ยแต่ละรอบมันคือเท่ากันนึกออกไหมคนหลังๆ
เธอฝากไปฉันจะไปเถอะ
โดนแน่
เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อนเลย
คิวที่17แล้วแม่มาคิวที่17ค่ะเบี้ยที่1นะคะจะได้เป็นสีเอลซ่านะคะออกโทนไอบูนะ
เอาไปทำอะไรเหรอคะคุณหญิง
7.02 ค่ะ 7.02 นะคะ ให้เป็นไอซ์บูแล้วกัน
ทำเครื่องประดับอยู่ในแขนคุณหญิง
ว้ายหอยบิน คือตรงเนี้ยเละ
มุกไม่ตกใช่ป่ะ
มุกไม่ตกค่ะแต่หอยตก
เฮ้ยจำได้ป่ะวันที่เรามาเปิดกันน่ะที่ฉันบอกว่าเห็นเลขในมุ้งกับ81น่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
ไม่เห็นแปดอะไร 84 81 84
81 81วันนั้นน่ะ
หนูพูดจริงๆนะ
แต่วันนี้ฉันได้ไปแล้ว
ไม่หนูจะพูดจริงๆนะว่า
ฮะเธอได้เลย
ใน
เธอเห็นตรงไหนวะ เอาใหม่มึงเอาใหม่ ทำไมฉันไม่เห็นวะ
ไม่คือจะบอกว่าตู้เย็นมันไม่เย็นจริงๆนะเดี๋ยวหอยมันจะเน่ากันหมดยกเซตนะเนี่ย
เออ ไปปรับอุณหภูมิที่นี่เก่งเดี๋ยวฉันไปปรับเอง
ได้1เม็ดเหมือนกันอันนี้เป็นไอซ์บลูอันนี้เป็นเอลซ่าค่ะ 7.17นะคะ 7.17นะมันแฉะเกินเนี่ย
เดี๋ยวฉันไปปรับเอง มันแห้งไป
เดี๋ยว มันทั้งแห้งทั้งแฉะมันเดี๋ยวมันจะเน่านะ แล้วคราวนี้นั่งเปิดกันแบบอะไรอย่างเงี้ยเลยคิวที่17ขอบคุณค่ะ ฝันว่าโจรปล้นบ้านทุบรถขนของจากบ้านไปหมดทายเลขให้หน่อย เรามีเคราะห์ละ
เราต้องอย่ากินก่อนนอนถ้ากินก่อนนอนเราจะฝันเยอะ
ถามจริง
จริง
เรางดของหวานก่อน
โบราณ
ไม่รู้ว่าทายเลขไม่ถูกบ้านเลขที่ค่ะจบ
เออ
บ้านเลขที่เธอไม่ต้องมาบอกฉันบ้านเลขที่เลย และถูกแบ่งหนมกินด้วยมา อ่ะต่อไปนะคะอันนี้คือที่18นะคะ3เบี้ยนะ ถ้าถูกก็เดี๋ยวเอาจ้างลิเกมาลำหน้าบ้านฉันเลยแก้บน แล้วถูก20อุ้ย20ไม่มีอยู่จริงพี่เก่งคะใบละ80เท่านั้น อู้ไอซ์บลูแบบเข้มๆค่ะเป็นสีแบบฟ้าๆอย่างนี้เลยนะคะ 6.85 นะคะ 6.85 สีนี้มาใหม่บ้านล็อตเนี้ย รอบที่เราไม่ค่อยเห็น
เพราะโทนฟ้านี้สวยเนาะอันเมื่อกี้ก็สวย
ใช่ <gasps> คอสจ้า
ดีนะพี่ที่เกี่ยวของยายจุ๋ม
คอสสีเดวี่ค่ะใหญ่มาก 7.15 ค่ะ 7.15 นะคะตามมาด้วยนะคะอันนี้นะ
ใส่เลย
7.67 นะคะและ 7.54 and
เครื่องใส่แบตเท่าไหร่เนาะ
7.89ค่ะ
ดูได้ไหม โอเค
78จะชาร์จก็ได้พี่เกดเพราะว่ามันลดเร็ว หนูรู้แล้วสงกรานต์ก็คือเดินเที่ยวห้างฉ่ำก็ดูบอล ก็นั่นแหละไปไหว้ๆแถวนั้นแล้วก็
ด้วย
อันนี้เป็นสีม่วงลาเวนเดอร์นะคะ สีม่วงลาเวนเดอร์ค่ะ1 เม็ดนะคะ 7.36 นะคะ 7.36 นะ ฮาเรียบ500นะคะลิฮาเรียบ500นะคะคิวที่18เธอฉันอยู่ในตามกลุ่มสต็อกของตุ๊กตาแล้วมันก็จะ